ครับ สวัสดีครับ นพพร ชาแนลมาแล้วครับผมนพพร ชาแนลมาแล้วนะครับ อ่ากรีดเลือดออกมิตรสาวน้อยเพชรบ้านแพงอ้อยต้อยอ้อยต้อยครับพี่น้องครับ ครับมื้อนี้เป็นวันอังคารที่ยี่อ่าที่สามสิบครับ อังคารที่สามสิบ กรกฎาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับมื้อนกะสิ้นเดือนแล้วนะครับมื้อนกะสิ้นเดือนแล้วเนาะมื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สามสิบนะครับกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสวัสดีแฟนคลับหนุ่มโจโยมนินแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพร ศิลปินสู้ผู้สู่คนที่อยู่ในวงการสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับ นะครับมื้อนี้เอา อ่าเรื่องเล่าของบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรครับมาอัปเดตครับมื้อนี้ทางบอสโจกับกับน้องอุ๋งอิ๋งกับแปดรายการหมอลำไอดอลนะครับ ไปอัดรายการหมอลำไอดอลทาง Workpoint นะครับน่าจะออกอากาศประมาณ เที่ยงหาบ่ายสองบ่นะครับประมาณนี้นะครับเป็นกลุ่มปิดได้พี่น้องเด้อผู้ใดบ่ได้ไปซื้อก็ไปซื้อกลุ่มปิดเด้อนะครับเป็นโค้ดสีแดงเป็นโค้ดทีมสีแดงนะครับ อ่าเป็นโค้ดตัดสินนะครับเลือก ศิลปินต่างๆที่เข้ามาอยู่ในทีมสีแดงนะครับไปเบิ่งว่าผู้ใดที่ เข้ามาแน่นะครับหนึ่งในนั้นก็คือมีน้อง เชอรี่นะครับซึ่งเป็น หลานของบอสโจนะครับเพื่อจะถูกเลือกหรือเปล่านะครับ อ่ะนะครับเมื่อนี้ทางนพพร ชาแนล สิมาเว้าเรื่องของ การที่เมื่อวานนี้บอสโจโพสต์นะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องการทำเพลงให้น้องอุ๋งอิ๋งนะครับโพสต์ว่า ถึงเวลาที่พ่อโจต้องปวดหัวต่อแล้วก็หัวเราะนะครับยิ่งสูงยิ่งหนาวงานยิ่งละเอียดในการคิดงานโปรดติดตามนะครับ นะครับ แล้วก็อีกนะครับอีก เพจ ของหนุ่มโจเฮฮาพัทเดิดก็ได้โพสต์บอกว่า นะครับ แบ้น้อยสิเต้ยเสด็จเร็วๆนี้พ่อโจเตรียมวางงานเพลงใหม่ต้อนรับฤดูกาลใหม่สดใสกว่าเดิมทั้งเพลงหน้าเวทีและภาพยนตร์คายอ้ออ่าแสดงว่าที่ผมบอกไปแล้วครับคือมีสองเพลงเนาะเพลงเปิดฤดูกาลกับเพลงประกอบภาพยนตร์คายอ้อนะครับ อ่า เมื่อนี้ครับทางนพพร ชาแนลผมสิเอา บทเพลงเก่าๆผลงานเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งว่ามีจากผลงานเพลงมีเพลงใดแน่จากยอดวิวนะครับมา ให้เราย้อนย้อนย้อนกลับบรรยากาศเก่าๆอะครับย้อนเห็นภาพบรรยากาศเก่าๆว่าเราสิเริ่มได้ฟังเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งรัตนพรแล้วจะได้ฟังเพลงของ ศิลปินก็คือพี่ที่ปล่อยล่าสุดก็คือของพี่สุสายใยนะครับปล่อยไปเมื่อกี้นี้เนาะ นะครับ เอ่อ สิเฮาสิได้ปั่นยอดวิวซอยกันเฮาสิได้ขอบตาดำเฮาสิได้ลุ้นว่าหนึ่งมาแรงไหมนะนะครับก็ผมได้เอาผลงานเพลงของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับตั้งแต่เริ่มเข้ามาวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงจนฮอดปัจจุบันนะครับมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับช่องนพพร ชาแนลแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งรัตนาพรแล้วก็บอสโจยมนินทร์ให้ฟังนะครับโดยเรียงลำดับจากวันที่ลงเพลงเลยนะครับเรียงลำดับตั้งแต่วันแรกที่ลงเพลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพลงแรกครับที่บอสโจปล่อยให้ออกซิงเกิลหรือว่าปล่อยลงในแพลตฟอร์ม YouTube นะครับเป็นการ cover กอดเขาอุ่นบอนะครับน่าจะเป็นของต้นฉบับจะเป็นพี่สุสายใยเพชรบ้านแพงนะครับบอสโจตอนนั้นก็เข้ามาใหม่ๆนะครับกำลังฮอตๆเลยน้องกำลังเอ่อกำลังได้รับความสนใจจาก เอฟ ซี แฟนคลับบอสโจก็ได้ให้น้อง cover เพลงแรกคือกอดเขาอุ่นบอนะครับลงวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนมกราคมสองพันยี่สิบสามครับตอนนั้นยอดวิวที่ สองจุดเก้า ล้านนะครับ สองจุดเก้า ล้านยอดวิวนะครับแล้วก็เฮ็ดเพลงแรกที่เป็นของน้องเลยซิงเกิลแรกของน้องอุ๋งอิ๋งก็คือหอบฝันมาหลังฮ้านแต่งจากชีวิตจริงแต่งจากเรื่องเล่าวจริงที่น้องมาสมัครกับแม่อยู่หลังฮ้านนะครับลงวันที่เก้าเดือนกุมภาพันธ์นะครับสองพันยี่สิบสามยอดวิวปัจจุบันสามสิบเอ็ดล้านวิวนะครับสามสิบเอ็ดล้านวิวแล้วเด้อครับเพลงนี้เด้อแล้วก็มาเฮ็ดเพลงอีกเดือนมีนาคมครับเพลงเลือกเขาสาอ้ายเลือกเขาสาอ้ายนะครับลงวันที่สิบสี่เดือนมีนาคมปีสองพันยี่สิบสามครับปัจจุบันสิบห้าล้านวิวนะครับปัจจุบันอยู่ที่สิบห้าล้านวิวครับผมส่วนต่อมาครับเป็นการ cover เพลงของพ่อโจครับจบแบบบ่เท่ครับเป็นการ cover cover นะครับจบแบบบ่เท่ของพ่อโจลงวันที่เจ็ดเดือนอ่าพฤษภาคมครับยอดวิวปัจจุบันอยู่ที่ แปดจุดแปด ล้านวิวนะครับผมแล้วก็ต่อมาครับถัดๆกันประมาณอีกยี่สิบกว่ามื้อก็มีการปล่อยซิงเกิลพ่อลูกอีกครับปล่อยซิงเกิลพ่อลูกออกอีกนะครับเป็นหนึ่งเข่าให้พ่อแน่นะครับหนึ่งเข่าให้พ่อแน่เป็นพ่อโจกับอุ๋งอิ๋ง featuring กันนะครับวันที่ยี่สิบแปดเมษายนนะครับยี่สิบแปดเมษายนนะครับอ่าอยู่ที่ สามจุดแปด ล้านวิวนะครับอยู่ที่ สามจุดแปด ล้านวิวนะครับโทษทีนะครับจบแบบบทเทเมื่อกี้นี่อ่าเจ็ดเมษาครับอ่าแล้วก็ต่อมาครับเป็นเพลงน้ำตาอีหลาน้อยครับนี่ก็มีดราม่าเนาะมีเรื่องดราม่ามีเรื่องเอ่อเกี่ยวกับน้องร้องไห้น้องถือพัดลมน้องเจ็บท้องขึ้นเวทีบ่ได้ก็เลยเป็นประเด็นที่ไปที่มาของบอสโจเพิ่นละตัวลูกสาว บอสโจเพิ่นตนลูกสาวเพิ่นก็เลย อ่านะครับเพิ่นก็เลย เฮ็ดเพลงออกมาให้ลูกสาวนะครับ นั่นก็คือเพลงน้ำตาอีหลาน้อยนะครับน้ำตาอีหลาน้อยนะครับ ลงวันที่สิบเก้าเดือนพฤษภาคมครับยอดวิวอยู่ที่ ห้าจุดสอง ล้านวิวนะครับ ห้าจุดสอง ล้านวิวนะครับ ต่อมาก็เป็นนางฟ้านาห้านครับจบจากดราม่าแล้วก็มาม่วนซื่นกันเลยทีเดียว นางฟ้านาห้านครับลงวันที่สิบเก้าเดือน อ่า กรกฎาคมนะครับสิบเก้ากรกฎาคมสองสามครับ ยอดวิวอยู่ที่ สามจุดสี่ ล้านวิวนะครับ สามจุดสี่ ล้านวิวครับพี่น้องนะครับ ก็เริ่มเป็นเพลงเร็วมาแล้วครับเริ่มเป็นเพลงเร็วมาแล้วแล้วก็มีเพลงเอิ้นฮักนางเอกน้อยเอิ้นฮักนางเอกน้อยครับ ลงวันที่สิบแปด เดือน พฤศจิกายนนะครับปีสองพันยี่สิบสามครับ ยอดวิวอยู่ที่สิบเจ็ดล้านวิว สิบเจ็ดล้านวิวนะครับ ก็ต่อมาก็เป็นการ cover เพลงยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นน้อง น่าจะเป็นของพี่แม่นมณีวันหรือเปล่าผมจำไม่ผิดนะเพลงนี้นะต้นฉบับนะ ก็ น้องก็มา cover ครับ วันที่ยี่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยยี่สิบสามครับ อ่า ก็สองสามนี่แหละครับปีสองสามนี่แหละ เอ่อ ยอดวิวที่ ห้าล้านวิวครับห้าล้านวิวนะครับ ของปีสองสี่ก็คือปีหกเจ็ดเนี่ยของปีเนี่ย น้องเฮ็ดประมาณสามผลงานเพลงครับ ก็มีสร้างผสมน้องฮัก featuring กับพี่จินตลา น้องอุ๋งอิ๋ง featuring กับพี่จินตลานะครับ ลงวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่นะครับอยู่ที่ สี่จุดสี่ ล้านวิวนะครับอยู่ สี่จุดสี่ ล้านวิว แล้วก็มีเพลงโฆษณาของกำนั่งคลินิกบ่ครับกับปล่อยไปครับเป็นเพลงอุ้ยเธอ เป็นพ่อโจ featuring กับน้องอุ๋งอิ๋งครับเป็นเพลงที่น่ารักน่ารักเกี่ยวกับการโฆษณานะครับสินค้า นะครับความงามนะครับอยู่ที่หก หกแสนวิวนะครับหกแสนวิวเนาะ แล้วก็เพลงสุดเพลงล่าสุดครับที่ปล่อยไปเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักนะครับ ผู้บ่าวคนแรกผู้บ่าวคนแรกครับ ลงวันที่สามสิบมีนาครับปีสองพันยี่สิบสี่ครับ ยอดวิวที่ หนึ่งจุดเก้า ล้านวิว หนึ่งจุดเก้า ล้านวิวนะครับ นะครับทั้งเบิดทั้งมวลเนี่ยที่ผมว่ามาเนี่ยผมรวบรวมอยู่แล้วประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งล้านสี่แสนวิวครับ หนึ่งร้อยหนึ่งล้านสี่แสนวิวครับก็คือร้อยกว่าล้านนั่นแหละครับ ร้อยกว่าล้านวิวนะครับโอ้ ประมาณสิบสองผลงานเพลงครับที่เอามาเมื่อนี้ก็ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา นะครับทีนี้ปีนี้ นี่ต่อจากนี้เนี่ยครับเขาก็เตรียมนะครับ ผมคิดว่าพ่อโจกับอีกประมาณ สองสาม เดือนก็สิได้เห็นผลงานน้องครับน้องก็สิเฮ็ดผลงานให้ให้เขาออกมาเขาก็เตรียมปั้นยอดวิวหลังจากที่เฮา เอฟ ซี กระหายเพลงของน้องมาโดนแล้ว อ่านะครับกระหายเพลงของน้องมาโดนแล้วนะครับก็จะได้รับชมรับฟังกันนะครับ ครับการนพพร ชาแนลมื้อนี้ก็เลยเอารวบรวมผลงานของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับของค่ายเพลงลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดในการบริหารงานของบอสโจโยเมนิน สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ฟังกันนะครับย้อนหลังไปจากน้อยเนาะครับว่ามีเพลงอย่างแน่แต่ละเพลงในจากยอดวิวนะครับ ถ้าข้อมูลนพพร ชาแนลผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สวัสดีครับ